สวัสดีทุกคน วันนี้เป็น คลิปพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่า เราจะไปเจอน้องพีช สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาน้องพีชนะ ก็ไม่ได้เจอพีชมา หลายปีละ และที่สำคัญเลยวันนี้คือแบบ มันบังเอิญเว้ย มันบังเอิญจริงๆว่าเมื่อ2ปีที่แล้วอ่ะผมเจอน้องพีชครั้งสุดท้าย ปี 2019 ผมเจอน้องพีชครั้งสุดท้าย คือวันนี้วันที่2ตุลาเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู แล้ววันนี้ผมก็กลับมาเจอน้องพีชอีกทีในวันเดิมที่เจอครั้งสุดท้าย วันนี้เราจะกลับมา cover เพลง ให้หายคิดถึงกันนะครับ ก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกันมา สักพักแล้วล่ะ ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ต่างคนก็ต่างเดินทางในเส้นทางตัวเองนะครับ ก็ดีใจนะ ดีใจ พีชก็เหมือนเป็นน้องสาวผมคนหนึ่งอะ ส่วนเพลงวันนี้ที่เราจะ cover กันนะครับ ก็จริงๆคุยกันไว้ว่าอยากได้2เพลง เพลงแรกก็คือแฟนเก่าคนโปรดของวง Slap Kiss แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเนี่ยคือเพลงวันเกิดฉันปีนี้ของ Three Man Down นะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือเราก็จะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล่นกันไปว่ามีเพลงอะไรอยากจะอัดอยากจะเล่นกันนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆมี2เพลงนี้ คิดเสมอนะว่าแบบอยากจะกลับมาทำวงกันอีกรอบ แต่ก็ ไม่ค่อยกล้าที่จะ คิดมากว่าจะเป็นจริงได้ในสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยหลังจากที่เราตกลงกันว่าเราจะไม่ทำวงกันต่อ แต่วันนี้ดีใจมากเลยนะ ถือว่า ความฝันของผมอีกอย่างหนึ่งมัน กลับมาเดินต่อแล้วกัน จริงมันก็ happy มันก็สำเร็จของมันในระดับหนึ่งความฝันของการอยากเป็นศิลปินอะไรเงี้ยครับ เราก็ได้ออกไปตั้ง4เพลงนะ ใครที่ยังไม่รู้จัก จริงๆใครที่รู้จักวงเรานี่ก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2011 เนี่ย ปีนี้ก็ 2021 ครบรอบ 10 ปี เดี๋ยวเราไปเจอน้องพีชพร้อมๆกันดีกว่าไป ตอนนี้เราอยู่กับน้องพีชแล้วนะครับ
เชี่ย
เป็นไง รู้ป่ะว่า
สวัสดี
เราเจอครั้งสุดท้ายคือวันนี้เมื่อ2ปีก่อน
พูดจริงเหรอ
วันที่2งาน Exhibition ของบิงโก
บังเอิญเหรอ เชี่ย
คือวันเดียวกันเมื่อ2ปีที่แล้วใช่
อ๋อจริงเหรอ บ้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ ซึ่งเราก็เป็นศตวรรษแล้วนะคะวงเรานะคะถ้าได้ทำด้วยกันอยู่ตอนนี้ก็คือ10 ปีแล้ว
10 ปี
10 ปีแห่งความหลังนะคะ
ใช่ ซ้อมกันดีกว่า
ซ้อมกันก่อนค่ะ อันนี้ intro ใช่ปะ
ดีไหม
เออได้สวย วันมาอีกปีแล้ววันเกิดฉันที่ไม่มีเธอ ออกไปมีเพียงข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอและเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารอให้เธอมันจะเป็นการตั้งแต่ หากว่าสักวันนี้
แรปเลย
เนี่ยมันจะเป็นแบบเมโลดี้มันจะแบบหากว่าสักวันนี้แบบ
แบบบวกบวก
หญิงชัดเจ
หญิงชัดเจนว่าเป็นเธอ
น ว่าเป็นเจ
เอาที่แกโอเคแล้วกัน
ได้ใช่ไหม ก็คือมัน
ยิ่งชัดเจนอะไรก็แล้วแต่แกเลยจะได้ไม่
จะได้ไม่
เออ
ปั่นหัวหญิงชัดเจนหญิงเป็นยังเป็นเธอ โอเคเอาใหม่
ว่า two three
ทุกวันนี้ฉันยังขับรถไม่เป็นเลยนะ
หัดสิวะนี่ขับไปเลย
คือปีเนี้ยกำลังคิดว่าจะหัดใช่ปะ
ไม่ยากหรอก
แต่ก็แบบขี้เกียจแล้วอ่ะ อนุญาตกลับมาร้องเพลงด้วยกันนะคะ อีกหนึ่งครั้ง
เออ
ตรงนี้เลย ตื่นเต้นปะ
อันนี้ record แล้วใช่ไหมครับ
record แล้วครับ
ดีครับ นี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี
อันนี้คือถ่ายแล้วเหรอ
ใช่
อันนี้
5 4 3
พูดว่าอะไร
2 1สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราวง นั่นแหละ เออนั่นแหละทุกคนรู้
เดี๋ยว
เออนั่นแหละเดาเอานะครับ นี่ก็เป็นคลิปครบรอบ10 ปีนะครับ ที่เรามาจอยกัน
เป็นศตวรรษนะคะ
อยู่กับผมอมยิ้มนะครับ
แล้วก็อยู่กับพีชค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมา cover เพลงที่มีชื่อว่า
แฟนเก่าแฟนเก่า
แฟนเก่า
คนโปรดของ Slap Kid ค่ะ
ครับ ถ้าเก่งนี่ต้องขออภัยนะเพราะว่า เกิน6 ปีที่เราจะมา cover
ไม่ได้คุยกันด้วยนะ ไม่เจอไม่คุย
ไม่มีใครเข้าใจฉัน
ได้
เล่นผิดว่ะ
เก่งมาก เก่งมากอันเมื่อกี้คือซ้อมมายังโอเคกว่าแต่ตอนนี้เก่งมาก
เอา ไปเรา
คัด
เทค2เพราะเอาใหม่เอาใหม่นะเมื่อกี้ลืมภาพทุกเรา ทิ้งไปเออมันเก่งว่ะ
เออเก่ง
เราต้องไม่เก่งเว้ย
เก่งมาก
เออหวัดดีหวัดดี
หวัดดี
หวัดดีหวัดดีนะ
เออหวัดดี
5 4 3 2 1
กล้องไหนอะ
ตรงนู้นตรงนู้นอันนี้เก็บเป็น ambient
อ๋อเป็น ambience
เพลงอะไรนะ
วันเกิดฉันปีนี้
วันเกิด
อย่าลืมเท่านั้นนะ
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you
โอ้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 ตึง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  ไม่เอาอันนี้
5 4 3 2 1สวัสดีครับนี่พบกับพวกเรา เออนั่นแหละครับ อยู่กับผมยิ้มนะครับ
อยู่กับพี่นะคะ
ครับผมก็ วันนี้มาใน mood เศร้าๆฝนจะตก
อะไรนะมูส
mood มูด เศร้าๆฝนจะตกนะครับ
อืม
จะตกจริงๆนะ
ใช่แต่อันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากพี่อมยิ้ม
โห
<laughs> มาร่วมคลิป
นี่เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ
นี่เป็นเซอร์ป่ะเนี่ย
เป็นเซอร์ ค่ะ ฟังกันเลยนะคะกับเพลงที่ชื่อว่าวันเกิดฉันปีนี้ของ Three Man Down ค่ะ
เมื่อกี้ไม่นับ
เอาไปใส่ตอนท้ายนะ
หรือจะเอาใหม่
เอาใหม่ มูดมันแบบ โอ้โหกำลังจะบิ้วเลยอะ
งั้นขึ้นเลยนะ ตบมือดิครับรออะไร นี่เป็นคลิปในรอบศตวรรษ
รอบศตวรรษนะคะศตวรรษคือ10
ใช่ครับ
ปีนะคะก็
ใช่ครับ มาแล้ว มาแล้ว
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่ยังคิดถึงกันเนาะ
ใช่
ก็ไว้ว่างๆ ถ้าเรามีโอกาสได้มาทำคลิปร่วมกันก็เดี๋ยวจะชวนพี่อมยิ้มมา featuring กันใหม่นะคะ ยังไงสามารถติดตามช่องทางของพี่อมยิ้มได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่ว่าเดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับปัจจุบันก็ มาแล้ว
ปัจจุบันคือมาแล้ว featuring แล้วหนึ่ง แล้วก็ช่องพี่อมยิ้มนะคะ อย่าลืมไปฟังนะคะ มีช่องพี่อมยิ้มก็
ใช่แล้วก็ไปดูช่องน้องพีทด้วยนะครับ
พีทก็ไป feat นะคะ ก็ไป
ก็ช่องที่ดูอยู่เนี่ยครับ
ช่องพีทนี่คือช่องฉันไง
ว่ะนั่นแหละครับใครอยากเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์เผื่อเราจะ
ทำคลิปอื่นๆ พาไปท่องไปเที่ยวปะวะ ทำอะไร
นั่นแหละ
มีอีกหลายสิ่งเลยค่ะ ที่เราทำได้มากกว่า
ต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันมา2 ปีแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเรารู้จักกันใหม่ก่อน
ตอนนี้เหมือนเป็นเพื่อนใหม่กันเฮ้ยว่าไง
เป็นเพื่อนใหม่เอ๊ะดี
เอ้ยสวัสดีแก
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เจอกันใหม่
คลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ครับ
เอ้ยเหมือนคนคุยกันไม่รู้เรื่องอะ ว่า
ดูเก่งๆกัน
เหมือน ดูเหมือนคนคุยกันไม่รู้เรื่อง ได้แล้วปะ
ใช่ได้
แกโอเคปะ
แกโอเคป่ะนี่มันลงในช่องแกแกโอเคป่ะ
เออว่ะ ฉันก็ไม่รู้อ่ะ เอาอีกทีได้ไหมเผื่อไว้
ได้ เป็นไงบ้างครับเบื้องหลังของการกลับมาในรอบ10 ปีของพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ ชอบคลิปแล้วก็ชอบวงของพวกเราแล้วก็ติดตามวงของพวกเรามา10 ปีแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของน้องพีทที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นช่องทางของผมด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่า 38 years ago จะกลับมาอัดคลิปอะไรต่อก็รอติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย